สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ こんにちは สวัสดียามบ่ายๆเจ้าค่ะ Good afternoon thank you you so much my friend นี่เลยค่ะ นี่คือดอกแอปเปิลนะคะ flower apple นะคะ เดี๋ยวจะแย้มเกสรเร็วๆนี่แหละค่ะ ดอกเขาก็จะตูมแบบนี้ทีแรกนะคะ แล้วก็อย่างที่ Kannika เอ่อทำให้เห็นนะคะเนี่ย นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็คือ flower apple นะคะ แล้วใบมันก็จะอยู่ตามลูกตาตรงนี้นะคะ ใบเนี่ย ใบเนี่ย พอเวลามันแย้มเกสรมาแล้วเราก็คัดลูก เลือกว่าจะเอาลูกหรือจะเอาเป็นดอกก็ได้ เขาเรียกว่าดอกก็ได้นะ ว่าจะเอาช่อไหนดอกไหนไว้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้ว Kannika ก็ช่วยกันทำงาน เช่นเอาฟางออกจากลำต้นของแอปเปิลแล้วนะคะ แล้วเราก็มาลำเลียงแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเอามาวางไว้ใต้ใต้ต้นแอปเปิลแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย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 จะเป็นลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ เนี่ยแหละสามร้อยกว่าต้นนะคะทำสองคนเออเท่ากับทำวันครึ่งนะคะ เพราะว่า Kannika เมื่อวานกลับครึ่งวันนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้สามร้อยกว่าต้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะยังไม่เสร็จก็คือจะมาเก็บกิ่งก้านที่เราวางกองไว้ตรงเอ่อแถวล็อกของสวนแต่ละล็อกนะคะ ที่สวนนี้มีทั้งหมดเอ่อประมาณสิบแถวนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ Kannika หันมาแล้วก็มาชมวิว และทีนี้ก็ต้องมาเก็บฟางที่มันเหลือเอาไปไว้หน้าสวนนะคะเออแล้วไว้ใช้ปีต่อๆไป เนี่ยมันจะตูมแบบนี้เลยค่ะ เหมือนดอกมะลิเลยเนาะตอนเนี้ย แต่เวลามันบานออกมานะสะพรั่งมากสะพรั่งมาก อันนี้คือใบมันนะคะ ใบแอปเปิลนะคะ เนี่ย อันนี้ต้นใหญ่มองเห็นชัดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะพี่เอ่อพี่นาย เอ็น เอ วาย พี่นายคะเนี่ยแหละใบแอปเปิลมันอยู่แนบอยู่ติดอยู่กับกิ่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นลูกแอปเปิลก็คือมันจะออกดอกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยคือลูกแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็ใช่แต่ว่าเราไม่เอานะคะ ถ้าใบอ่ะมันจะแนบอยู่อย่างนี้เลยค่ะ ใบอ่ะแนบอยู่กับกิ่งอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเวลามันเป็นลูกหมากน้อยๆลูกแอปเปิลอ่ะ ใบมันก็จะออกมาพึบเลยค่ะ และตอนนี้ท่านประธานอ่ะก็ขับรถอีแตนมาแล้วเพื่อเราจะมาทำการช่วยกันเก็บกิ่งไม้ไปไว้หน้าสวน เพื่อเวลาเรารอการเผาช่วงที่ว่าเรามาทำดอกแอปเปิลเราเวลาเผากิ่งไม้เราต้องดูแลเขาด้วยเพราะมันอันตราย เดี๋ยวเปลวไฟละอองไฟมันจะไปไหม้สวนอื่นเขาถ้ามันไปกระเด็นพวกนี้มันติดง่ายเพราะต้นแอปเปิลอ่ะมันมันก็แห้งเนาะเออประมาณนี้แหละค่ะ ก็ช่วยกันเก็บ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม Kannika นะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยเขาจะตูมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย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  เออเขาหนาวเขาก็ยังไม่เขาก็ยังไม่แย้มออกมานะคะ เดี๋ยวเวลาเขาได้รับความอบอุ่นนะคะ เนี่ยเขายังไม่แย้มนะคะเขาตูมออกมา เออมันเป็นที่บางพันด้วย และอันเนี้ยแอปเปิลอ่ะมันก็ตายนะคะ Dead small dead dead นะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวตัดทิ้งนะคะ ต้นเนี้ย แต่ท่านประธานอ่ะมันยังหวงอยู่เห็นป่ะล่ะนะ ต้องต้องตัดทิ้งเพราะมันเป็นโรคนะคะ เนี่ยมันเป็นโรคเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดทิ้งออกหมดเลย เพราะว่า มันเป็นโรคค่ะ และท่านประธานอ่ะมันยังหวงอยู่นะเนี่ยเอาไว้อยู่นะเนี่ย มันหวังมันหวังว่ามันจะฟื้นมารอแตกแต่ว่ารากมันอะแข็งแรง รากมันแข็งแรงนะคะ แต่ว่ารากมันก็เหมือนหัวใจแต่ลำต้นมันไม่ไหวแล้วเนี่ย มันเป็นมะเร็งเลยนะมันตายแล้วเนี่ยมันเป็นโรคเป็นอย่างเงี้ยท่านประธานมันยังเอาไว้อีกเลยเนี่ย ถ้าปลูกใหม่ป่านนี้นะคะ มันขึ้นมาเก็บผลได้แล้วปีหน้าน่ะ พูดถึงนะแอปเปิลอ่ะสี่ปีก็เก็บผลได้ ชมวิวไปเลยค่ะ ชมท่านประธานตะแลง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  นี่แหละค่ะเดี๋ยวก็ช่วยกันเก็บ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โอเค Thank you you so much my friend ขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลย bye bye คลิปยาวไปเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ เนี่ยเดี๋ยวช่วยท่านประธานมาเก็บ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ แกขับรถมาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ย ชมดอกแอปเปิลเลย สวยงามมาก สวยงามมาก เอาเอาดอกที่เพิ่งเริ่มกำเนิดตามขั้นตอนแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ บ๊ายบาย